สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนู ผัดมะละกอใส่ไข่กันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีค่ะ มีมะละกอค่ะเราหั่นฝอยเรียบร้อยแล้วค่ะ มีพริกกระเทียม มีไข่ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีด้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและน้ำปลานะคะ เรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่เฉพาะแค่ผัดพริกกับกระเทียมก่อนค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ผัดให้สุกก่อน พอพริกกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดให้สุกก่อนค่ะ ผัดมะละกอเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าช่วยในการผัดค่ะ พอเราผัดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอน้ำมันมันแห้ง เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ การปรุงรสของผัดมะละกอนะคะ จะออกเค็มๆหวานๆเผ็ดนิดๆค่ะ อร่อยนะคะ เมื่อมะละกอเราผัดใกล้จะสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อน น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องเต็มทัพพีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมดูเลยค่ะว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการไหม เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการ เราก็ผัดต่อไปจนน้ำแห้งเลยค่ะ แต่ก็ต้องคอยคนตลอดนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคมะละกอก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เมื่อมะละกอสุกได้ที่แล้ว เราก็จะเปิดช่องตรงกลางอะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อที่จะใส่ไข่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราตีไข่แค่นิดเดียวก็พอนะคะ เราก็ผัดจนกว่าไข่จะสุกอะค่ะ แต่ก็ระวังมะละกอด้วยนะคะ จะไหม้ค่ะ ต้องคอยดูด้วย เราจะผัดออกมาในลักษณะที่แบบแห้งเลยนะคะ เราจะทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ เมื่อเราผัดไข่กับมะละกอเข้าที่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ทำทานกันได้นะคะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ